ที่บอกว่าความซื่อสัตย์รักเดียวใจเดียวเป็นคุณสมบัติขั้นพื้นฐานและปกติที่ผู้ชายต้องมีแบบนี้แสดงว่าพวกเราผิดปกติใช่ไหมครูตีโอเคครูตีแนะนำอย่างนี้แล้วกันว่าเกี่ยวกับผู้ชายในระบบทั้งหมดเนี่ย ฟังให้ดีนะมันเป็นเกมแบบเข้าเมืองตาหลิวเรื่องหลิวตาตาม ถ้าเราอยากได้คะแนนนิยมเกี่ยวกับเรื่องการสร้างชื่อเสียงนะโดยรวมถ้าใครคิดจะสร้างตัวนะการที่เราบอกว่าเนี่ย ความซื่อสัตย์เป็นของทั้งหมด นะความไม่เหลี่ยมความใส่ซื่อคือของทั้งหมดเนี่ยมันจะดูได้ใจจากคนที่ระดับล่างแล้วก็เทใจพร้อมซื้อของพร้อมเปย์พร้อมสนับสนุนเราไหม พอพร้อมสนับสนุนเราสปอนเซอร์เข้าปะเพราะเราดูเป็นภาพลักษณ์ที่ดี นี่คือเกมขั้นแรกไม่ไปมากกว่านี้นะทีนี้ไปต่อ เราไม่ได้ผิดปกติหรอก ถ้าบอกว่าเราผิดปกติและไอ้พวก bad boy ที่มันหลอกฟันผู้หญิงหมายถึงพวกเนื้อแท้จริงๆ narcissist จริงๆอะไรพวกเนี้ย นั่นน่ะมันทำตามปกติของมันเลยและที่เราต้องมานั่งคอยดูผู้หญิงที่เราชอบไปกับไอ้คนนั้นแล้วแป๊บนึงมันไปเอาเสร็จแล้วก็ทิ้งผู้หญิงร้องไห้ นั่นน่ะปกติ เราน่ะผิดปกติถ้าจะใช้ความดีในการซื้อใจผู้หญิงแล้วต้องรอรับจบรอรับของเหลือ แค่ตรงนี้คือมันไม่ใช่แบบว่าขาวหรือดำผิดปกติหรือไม่ปกติ คือถ้ามึงอยากจะเป็น simp อยากเป็นเบเชิญด้านนี้ แต่ถ้าอยากจะเป็นอัลฟาหรืออาจจะเป็น bad boy คือกูก็ไม่ได้เจ๋งมากหรอกแต่กูอย่างน้อยกูจะไม่รับของเหลือจากใครอ่ะ มาทางนี้มาทางนี้มาช่องนี้มาช่องครูตีนี่รับรองว่าเหลี่ยมจัดไม่มีคำว่าเสียเปรียบ get นะ เนาะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากที่แล้วกันอันนี้สอนเกี่ยวกับเรื่องเป็นมหาชนเป็นขวัญใจมหาชนนะอ่ะสมมตินะนี่เดี๋ยวครูตีแกะให้เลย ครูตีทำคลิปสักคลิปหนึ่ง ผู้ชาย3แบบนี้ ที่ควรเลือกมาทำแฟนแล้วก็พูดไปคุณสมบัติที่ดีของผู้ชายจะต้องรักเดียวใจเดียวจะต้องมุ่งมั่นทำมาหากินนะแล้วก็จะต้องไม่รู้อะต้องปกป้องผู้หญิงคนนี้เต็มที่เลย ครูติจะเป็นขวัญใจให้กับผู้หญิงไอ้พวกประเภทที่จะสูบทรัพยากรและอาศัยประโยชน์จากผู้ชายเหล่านี้โง่ๆเหล่านี้พัฒนาเกือบตายแล้วก็ทุ่มให้ผู้หญิงขวัญใจป่ะพวกมันได้ประโยชน์ เก็ตไหม อ้าวลุยต่อนี่แกะให้ดูเลยนะไปฟังซ้ำๆเราจะเก็ตภาพลวงตาหรือ ในวงการสื่อวงการสื่อวงการมายาวงการการแสดงมันมายาขนาดไหน โอ้โหเอ้ยเอาลุย เทคนิคที่ทำให้ผู้หญิงตกลงเป็นแฟนคุณแบบง่ายๆมาลุยกันสนอยู่แล้วพาไปซื้อๆกินๆเดี๋ยวก็ได้ชิวๆไม่ยากข้อนี้ถูกต้องคือการที่เราไม่ได้ โฟกัสหรือพุ่งเป้าไปซะแบบเต็มๆเราแค่ชิวๆคือ อ่ะไปกินข้าวร้านนี้กันไหมพอดีพี่ไม่มีเพื่อนไปกินเลยไปกินเป็นเพื่อนพี่หน่อยบุฟเฟ่ตรงนี้อ่ะสมมติมื้อนึงไม่ต้องเยอะ 700-800 900 1,000อย่างเงี้ย มันเป็นการโชว์ไหมว่าเราจ่ายแบบนั้นได้ โชว์แล้ว add friend ด้วยว่าวันหลังเดี๋ยวเกิดว่าเวลาพี่ไม่มีเพื่อนไปเดี๋ยวมาชวนเราอีกทีอ่ะผู้หญิงไม่ต้องจ่ายข้อ2ข้อแรกรู้ว่ากำลังจ่ายเราเท่าไหร่ข้อ2คือแสดงว่าเอ้ยเราจะดูแลจัดการค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้นะอ่ะข้อ3ผู้หญิงได้ประโยชน์จากเราด้วย และต่อมาไอ้เกี่ยวกับชิวๆเนี่ย แทนที่บอกว่าพี่มีรถนะพี่มีบ้านนะพี่มีนู่นแทนที่จะอธิบาย ให้ผู้หญิงนั่งไปชิวๆเหมือนเป็นแค่พี่น้องและฟังให้ดีนะเว้ยนี่ตรงนี้ mindset นี่สำคัญมาก ให้ผู้หญิงค่อยๆเห็นและตัดสินใจเองว่าเฮ้ยพี่เขามีรถพี่เขายังไม่มีเมีย เฮ้ยแต่พี่เขาพอนั่งไปหลายๆครั้งเฮ้ยพี่เขาพอจะมีคนคุยอยู่บ้างแต่ว่าเอ๊ะสเปคพี่เป็นยังไงเหรอคะนู่นนี่นั่นเฮ้ยฉันมีโอกาสมากกว่าทำยังไงให้เขาชอบฉันดีทำยังไงให้เขาเลือกฉันชัดเจนดี เพราะเขาก็ยังคุยพอเขาคุยเขาก็ไม่ผิดกับฉันเพราะเขาก็ไม่ได้จีบฉันเขาแค่พาฉันไปกินในฐานะน้องสาวสักคนหนึ่ง เห็นเทคนิคความบังเอิญแบบนี้ปะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับเทคนิคการจีบสาวแบบเร็วๆคมๆเนี่ยไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์บนโปรไฟล์กุติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส แชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนได้ทันที แค่ระวังตัวที่ถูกต้องใช้เงินไม่เยอะผู้หญิงก็ตกลงจะเป็นแฟนเราแหละแต่ถ้าเราไม่รู้วิธีนะก็เปย์แม่งไปเถอะยิ่งเปย์ผู้หญิงแม่งยิ่งหยิ่งยิ่งชูคอเพราะเราเปย์ผิดทางไม่รู้เกมนั่นเองอ่ะไปเรียนรู้เทคนิคโหดๆในแชทโปรได้เลย เจอแต่ทวงของคืนโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆโอเคตรงนี้ถ้าใครได้กลิ่นอาการอย่างนี้มีอย่างแรกที่ครูตีจะให้ห่างๆก็คือพวกผู้ชายประเภทนี้นะทำร้ายร่างกาย แสดงอารมณ์รุนแรงอันนี้ไม่เป็นไรคือบางทีมันหึมห้ำได้แต่สุดท้ายเขายั้งได้ไม่เคยทำร้ายอะไรเราแค่แบบโมโหเวียงวินอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ ว่ากันไป กับอย่างที่สองคือไอ้พวกประเภททวงของคืนไอ้พวกเนี้ยอยู่ให้ห่าง เพราะมันไม่มีประโยชน์อะไรกับชีวิตเราเลย มึงให้รถมึงก็ทวงคืนมึงไอ้นู่นไอ้นี่มึงให้คืนหมดเลย ให้ยืมเอาคืนนั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่สิ่งที่ให้โดยเสน่หาแล้วมึงเอาคืนทวงของคืนอ่ะ อันนี้ไม่ work อันนี้ไม่ work ไม่เป็นประโยชน์กับตัวเราเป็นผู้นำให้เราก็ไม่ได้ get ตรงนี้นะคือให้แล้วมันต้องเป็นการให้เลยเป็นลูกผู้ชายหน่อยแม่งให้แล้วให้เลย สมมตินะให้ทอง1 บาทราคาปัจจุบัน 4-5 หมื่น ดูนะเขาต้องคิดอย่างนี้ถ้าผู้หญิงคนนี้ทิ้งกูทรยศกู ตรงนี้ถือว่าจบไปกูยอมรับความเสี่ยงได้ ความคิดนี้คือความคิดของลูกผู้ชายเว้ย แต่ส่วนผู้ชายฟังอยู่ไม่ใช่ความคิดของซิมนะต้องแยกให้ออกนะ ให้เพื่อลงทุนไม่ใช่ให้กูพร้อมตัดขาดทุนทันทีถ้ากูให้แหละคือถ้า 50,000 พร้อมตัดขาดทุน แล้วกูมีพอที่จะสละ 50,000 ไหมถ้าไม่พอลดขนาดลงเหลือ 5,000 3,000 ที่พร้อมจะตัดได้ในสเกลของตัวเองในงบของตัวเอง เก็ตนะอาทีนี้ไปต่อก็2ข้อนะ ทวนอีกทีหนึ่ง พวกประเภทใช้ความรุนแรงข้อ1ข้อ2พวกทวงของคืนอันนี้อยู่ให้ห่างแล้วก็พวกประเภทแบล็กเมย์อันนี้อยู่ให้ห่างเลยถ้ามีได้กลิ่นอะไรประมาณนี้นะถอยเลย อันนี้ไม่ work อันนี้ ถือว่ามันไม่ใช่ลูกผู้ชายแล้วอันนี้คือมึงชีวิตมึงจะไม่ค่อยจะเจริญแล้วชีวิตมึงจะค่อยๆตกต่ำเพราะว่ามันเอาแต่คิดแบบ ใช้กลยุทธ์ต่ำอย่างเดียวไม่ได้ใช้กลยุทธ์ในการพัฒนาตัวเองครอบเป็นผู้นำมีอิทธิพลมากขึ้นไม่ใช่มันใช้กลยุทธ์ต่ำอย่างเดียวไม่ได้คิดจะปกครองหรือทำอะไรเลย get นะโอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันสวัสดีครับลุย ครูติครับผมชอบสาวต่างชาติแต่เขาเป็นชาวเมียนมาเขามีหน้าตาที่ดีสวยมากแต่เขาทำงานในไทยรายได้ 7,500 ผมมี COS ทั้ง4ข้อครบมีรายได้ 50,000 ถึง 100,000 แบบนี้มีโอกาสไหมที่เขาจะสนใจหรือชอบผมโอเคต้องบอกว่ามีความสนใจ และชอบเราได้แน่นอนแต่ครูติจะไม่ให้ตีอย่างนี้นะ 5,000 ไอ้ 50,000 ถึง 100,000 ให้ตีแค่ 50,000 พอ 50,000 เรามากกว่าผู้หญิงประมาณสัก 5-6 เท่าอันนี้ work แต่ที่จะบอกให้ไปต่อก็คือ <coughs> ภายนอกเราดูดีแค่ไหนข้อแรกไปพิจารณาตัวเองก่อนเมื่อเทียบกับคนอื่นที่จะเข้าหาเธอเพราะผู้หญิงที่เราว่าสวยของเราเนี่ยบางทีมันไม่ได้สวยมากเราเหนือกว่าหลายๆข้อชัดเจนนะ ข้อแรกครูติให้ก่อนว่ามีโอกาสข้อ2เดินเกมเข้าไปทำเกมได้เลยเข้าไปชกเขาทำงานอะไรอยู่เข้าไปใช้บริการใน กิจการที่เขาทำงานอยู่เพื่อให้เขาเห็นว่าเฮ้ยมันมีเรามีตัวตนอยู่นะพอเข้าไปตัวตนปุ๊บให้นึกภาพดีๆนะ เหมือนน้องที่ทำงานสักคนหนึ่งน้องสักคนที่เราแซวอย่าเริ่มแซวที่เธอคนแรกแต่ให้แซวจากคนอื่นที่อาจจะไม่ได้สวยหรืออาจจะเป็นผู้ชายก็ได้เฮฮากันแบบพี่น้องเฮ้ยฮา ตลกโปกฮาไปเรื่อยแล้วค่อยมาเป็นเธออาจจะคนที่2ที่3มันเนียนไหม มันเนียนมันสร้างความสัมพันธ์เพิ่มขึ้นไหมได้แล้วตรงนั้นแหละมันเป็นการเช็คว่าผู้หญิงสนใจเราปะ อันนี้นี่พี่ซื้ออันนี้มาให้คนอื่นนะในเซเว่นอันนี้นี่ของเรานี่ของเราเอ้า ขาดของอีกคนเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ซื้อมาให้อันนี้เดี๋ยวลองใช้ดูอะไรอย่างเงี้ยให้มันฮาๆแบบให้ไม่ได้ต้องการจะเป็นแบบคนดีอะแต่แบบก็กูก็แค่เผยแพร่ เข้าใจตรงนี้ป่ะเอ้ยตรงนี้มีตรงนี้ใหม่คุยเห็นแค่ระยะเวลาสั้นๆมันสามารถสร้างความสัมพันธ์ได้ เก็ตนะเนี่ยแหละคือการโชว์แบบที่เป็นการเข้าความสัมพันธ์และการโชว์แบบไม่ได้ใช้เงินนำเพราะถ้าบอกว่า เราไม่รู้ทำอะไร เอาบัญชีมาดิโอนให้นี่พี่มีเงินขนาดนี้พี่ไม่รู้จะโชว์ไงกูโชว์ทองเส้นใหญ่ๆโชว์อะไรมึงเตรียมโดนเลยผู้หญิง ที่อาจจะประมาณนี้สุดท้ายถ้าผิดนะมันจะจบลงที่ผู้หญิงสูบเงินไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะจ่ายไม่ไหว มันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่า วินัยทางการเงินไม่ได้มีกันทุกคน ทุกคนจะสเปนเงินและใช้จ่ายฟุ่มเฟือย แม้เราจะมีระเบียบวินัยทางการเงิน เราจะไม่ถูกสื่ออื่นล่อลวงให้เราจ่ายเงินออกไปเราเก็บเงินเราลงทุนเราพัฒนาตัวเอง แต่ผู้หญิงที่เราจีบไม่ได้เป็นแบบเราเราต้องเข้าไปครอบและปกป้องก่อน ไม่อย่างนั้น เราให้เงินไปเขาจะถูกล่อให้ไปใช้นู่นนี่นั่นจนสุดท้ายต่อให้ไม่มีผู้ชายคนอื่นเลยนะ ฟังให้ดีตอนช่วงแรกจะไม่มีผู้ชายคนอื่นเลย เขาจะถูก สูบเงินจากการที่เขาขอเงินเราเราให้เงินเขาเขาถูกกระจายออกไป พอเขากระจายออกไปข้อแรก เงินเราลดลงสุดท้ายเราจ่ายไม่ไหวก็กลายเป็นศักยภาพตกผู้หญิงทิ้งข้อแรก ข้อ2เป็นการยืนยันให้ผู้หญิงรู้ว่ากูมีค่ามากกว่านี้นี่หว่าเฮีย 7,500 แต่ผู้ชายระดับ 50,000 แสนหนึ่งชอบกูงั้นต่อไปนี้กูลิ้นติดหรู เอาคัดเฉพาะผู้ชายที่ระดับหัวอัลฟาเท่านั้น พลาดเลยเห็นไหมไปยกระดับ taste ผู้หญิงโดย ไม่ได้ตั้งใจ get นะสำหรับคลิปนี้ ครูติก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ ส่วนใครต้องการไปต่อเกี่ยวกับการจีบสาวแบบโหดๆ เอาแบบเป็นแฟนหรือได้เซ็กง่ายๆก็ได้ คือมันไม่ต้องจริงจังอ่ะ เจออย่างนี้ขาวๆผิวละเอียดละเอียดนะ เอาแค่เอามันๆไม่กี่ทีแล้วก็ทิ้งไปแล้วก็ไปหาคนอื่นง่ายกว่าไปลุยต่อในคอร์สแชทโปรได้เลย ราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4,500 บาท ต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดดับเบิลโปรฟากุตี แล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์สแชทโปรโอนชำระ 4,500 บาทเข้าเรียนแน่ทีส่วนถ้าเราจะต้องการสานความสัมพันธ์ต่อระยะยาว เราทำได้อยู่แล้ว เพราะเราทำให้ผู้หญิงศิโรราบและเห็นเราเป็นอัลฟาเป็นผู้นำของเธอเรียบร้อยแล้ว เอาลุยต่อในแชทโปรได้เลย แล้วการจีบผู้หญิงอ่ะมันง่ายถ้าเรารู้นะ ไป